เอาละสิครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวได้อย่างน่าประทับใจเลยทีเดียวครับสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราภายใต้การคุมทัพของโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรนะครับแม้ว่าเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดเนี่ยจะไม่ได้เป็นทางการนะกับจอร์แดนนะครับแถมผลงานเนี่ยโอ้โหสาวไทยดาวรุ่งของเราเนี่ยก็ตบเอาชนะไปได้แบบขาดลอยแต่ถือว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจหลายด้านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องของแนวทางที่แน่วแน่ชัดเจนนะครับของโค้ชอ๊อตก่อนที่จะเดินทางไปสู่อนาคตต่อจากนี้มีประเด็นอะไรน่าสนใจมาพูดคุยกันครับรวมไปถึงอัปเดตใหญ่ของทาง เอฟ ไอ วี บี กับการนับคะแนนใหม่นะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์ในโซนอาเซียนด้วยนะครับแล้วก็มีข้อมูลอัปเดตที่น่าสนใจต่อจากนี้ครับและคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์ Big Champ แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับ Big Champ หน่อยนะครับ ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองไปในทันทีนะครับสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะครับกับการเปิดตัวอุ่นเครื่องกับทีมชาติจอร์แดนล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาแม้ว่าจะไม่ได้เป็นการอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการแต่ก็ได้รับความสนใจนะครับจากแฟนวอลเลย์บอลไทยทั่วประเทศเลยทีเดียวเพราะนี่คือการเปิดตัวนะครับแล้วก็มีการประกาศจากโค้ชอ๊อตว่าเฮ้ยสาวไทยในยุคที่แกเนี่ย comeback กลับมาคุมทีมในรอบกว่าหลายปีเนี่ยจะได้มีเกมอุ่นเครื่องนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยก็เหมือนเป็นการประเมินผลด้วยนะครับสำหรับตลอดช่วงเดือนที่ผ่านมาเพราะว่าอย่างที่เรารู้เราทราบนะครับทีมสาวไทยของเราณปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่เพียงชุดใหญ่เท่านั้นชุดใหญ่ก็ยังไม่ได้มาซ้อมแบบเต็มระบบเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีนักกีฬาหน้าใหม่เข้ามาเยอะก็เหมือนเป็นการประเมินไปในตัวด้วยนะครับซึ่งการจัดตัวเนี่ยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับภาพนิ่งแล้วกันนะครับจากทางด้านของปรเมศโฟโต้นะครับอันนี้ต้องขอบคุณเลยที่เก็บภาพมาให้เราเห็นแนวทางการทำงานของโค้ชอ๊อตว่าเป็นอย่างไรบ้างประเด็นแรกกันก่อนนะครับนี่คือการอุ่นเครื่องที่เน้นใช้ทีมเยาวชนไทยนะครับอุ่นกับสโมสรอัลนาเซอร์จากจอร์แดนนะครับก็ต้องเล่าแบบนี้ว่าออลสตาร์ไทยเกาหลีเนี่ยนอกจากจะมีการปะทะกันระหว่างทีมที่เป็นชุดใหญ่แล้วเนี่ยก็ยังมีกลุ่มเกมที่ดาวรุ่งจะต้องปะทะกันด้วยนะครับซึ่งนะรายชื่อที่น่าสนใจนะครับจากภาพที่ออกมาเนี่ยก็จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่า ก็จะมีตัวของแคปหมู สุภาวดีพันวิไลครับณัฐริกาวสาร นุชนาถหอมพิทักษ์นะครับมีปันธิตาคงนอกแล้วก็ยังเห็นในส่วนของ ศศิธรเจนตะนะครับตามข้อมูลออกมาชัดเจนมากนะครับว่าทีมสาวไทยของเราเนี่ยนะครับช่วงแรก แม้ว่าอาจจะมีติดติดขัดขัดบ้างนะครับแต่สุดท้ายพอจูนติดเนี่ยทั้งสามเซตก็เหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับเอาชนะไป ยี่สิบห้า สิบหก ในเซตแรกนะ แล้วก็เซตที่สองเนี่ย ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด รวมไปถึงเซตที่สามนี่ห่างมากเลยนะครับ ยี่สิบห้าต่อเจ็ด กันเลยทีเดียวนะครับ คือถามว่าเกมเนี้ย เราได้เห็นอะไรบ้างนะครับแน่นอนนะครับเมื่อมา ดูตามที่โค้ชอ๊อตแกวางแผนไว้เนี่ยสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือความแน่วแน่นะครับในแนวทางที่ น่าจะบอกว่าชัดมากก็คือเรื่องของการพยายามนะครับ สร้างขุมกำลังใหม่นะครับเตรียมตัวผู้เล่นนะครับใน ระดับเยาวชนขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่อย่างที่บอกครับว่างานนี้ของโค้ชอ๊อตเป็นงาน long term นะครับการประเดิมของแกเนี่ย มันก็บ่งบอกถึงแผนระยะยาวเลยว่ากลุ่มผู้เล่นนะครับที่ถูกใช้กับเกมจอร์แดนซึ่งถือว่าเป็นเกมนัดแรกอย่างไม่เป็นทางการของแกเนี่ยนะครับ พยายามจะให้โอกาสกับผู้เล่นดาวรุ่งหน้าใหม่ ให้ได้เรียนรู้นะครับซึ่งโค้ชอ๊อตแกให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้ได้อย่างน่าสนใจว่า หลังจากที่ได้ซ้อมแล้วเนี่ยนะครับหลายๆอย่างเริ่มลงล็อกมากยิ่งขึ้นลงตัวมากยิ่งขึ้นประเด็นสำคัญก็คือ เรื่องของสภาพร่างกายของบรรดานักกีฬานะครับดาวรุ่งที่จะขึ้นมาเป็นชุดใหญ่ในอนาคตเนี่ยดีกว่าเดิมมากๆเลยซึ่ง ผลการแข่งขันมันก็บอกอย่างชัดเจนแล้วครับแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแบบชุดใหญ่ไม่ได้มีทัดดาวไม่ได้มีตัวของโมเมธนัชชานะครับหรือหัตถยาลงสนามก็ตามเนี่ยนะครับแต่น้องๆเองเนี่ยก็ ทำผลงานออกมาได้อย่างน่าประทับใจแล้วกันพูดแบบนี้นะครับแล้วผมมองว่าการชนะ สามศูนย์ เหนือจอร์แดนเนี่ยหลายคนรู้ทราบอยู่แล้วว่าโหเราชนะสบายอยู่แล้วนะครับแต่ผมมองแบบนี้ว่านี่คือการประเดิมผลงานที่ออกมา ดีและหรูมากนะครับคือประเดิมสวยอะนะครับมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วพอได้เห็นชัดว่า พองาน long term เนี่ยนะครับไม่ได้ทำแค่ปีสองปีทำคิดไปถึง สามสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยแล้วเราได้เห็นภาพว่าเฮ้ยแกยังคง แน่วแน่ในแนวทางแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นที่น่าสนใจผมมองถึงคลื่นลูกใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะครับคุณผู้ชมผมคิดว่าการประเดิมเอาชนะจอร์แดนในครั้งนี้ในแง่ของผลการแข่งขันก็โอเคนะครับถูกอกถูกใจแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลแต่สำหรับมุมผมเนี่ย มันคือจุดเริ่มต้นเล็กๆจุดแรกแล้วกันนะครับที่จะ ขยายต่อไปกับทิศทางของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ต่อจากนี้นะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับน่าจับตามองสุดๆนะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงว่าอย่างที่บอกว่าก็ ดาวรุ่งหลายคนของเราก็น่าจับตามองไม่ว่าจะเป็น หัวเสาอย่างน้องแคบหมูเนี่ยสุภาวดีพันวิไลหรือ middle block ดาวรุ่งนะครับอย่างณัฐริกาวสารนี่ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนที่ผมเห็นอย่างลิเบโรนะครับที่ถูกต่อยอดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น นิชากรวันศุกร์อย่างเงี้ยนะครับก็น่าดูน่าชมมากๆเลยทีเดียวนะครับผมมีเสียงสัมภาษณ์ของโค้ชอ๊อตกับมุมมองทีมสาวไทยชุดนี้เป็นยังไงไปฟังกันก่อนครับ
อ๋อครับก็เด็กๆดาวรุ่งน่ารักกันทุกคนนะครับ ทุกคนก็มีความตั้งอกตั้งใจ แล้วก็มีความฝันนะอยากที่จะเก่งเหมือนพี่ๆเขาก็ตามที่เราได้ดูในชั้นสองมานะครับ ทุกคนก็มีความฝันแล้วก็มีความมุ่งมั่น การพัฒนาในด้าน ที่เห็นได้ชัดก็คือร่างกาย นะตอนนี้ร่างกายดีขึ้น มีความแข็งแรง มีพละกำลัง แล้วก็มีความเร็วมีความคล่องตัวมากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องการ แต่สิ่งที่ต้องการเพิ่มเติมจากร่างกายก็คือความคล่องตัว ตอนนี้ก็อาจจะยังมีไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่ามันพัฒนาได้ แต่ก็ใช้เวลาในอีกสักประมาณ สามสี่ เดือนข้างหน้าน่าจะดี ส่วนในเรื่องของจิตใจตอนนี้ ในเรื่องของสปิริตของแต่ละคน individual spirit เนี่ยก็ถือว่าดีมาก เพราะว่าทุกคนได้ ฝึกฝนการฝึกซ้อมทางจิตมานะอันนี้ก็ส่งผลดีแล้วก็มี confidence มากขึ้นในเรื่องของ team spirit การ fighting spirit ในระบบของการแข่งขันเนี่ยทุกคนดีขึ้น ในส่วนของเทคนิค ตอนนี้บางเทคนิคได้พัฒนาขึ้น เช่นการตบบอลก็เห็นได้ชัด การเสิร์ฟเนี่ยเริ่มดีขึ้น แต่ว่าต้องควบคุมความไม่แน่นอนอยู่ ยังมี ผิดพลาดบ้าง แต่ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ การรับเสิร์ฟยากขึ้นครับ เพราะว่าเขาเสิร์ฟดีขึ้น ตอนนี้ความเร็วในการเสิร์ฟ เกือบจะทุกคน ค่อนข้างจะ ได้มาตรฐานที่ตั้งเอาไว้ก็คือ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทำได้ พวกกระโดดเสิร์ฟก็สามารถทำได้ แปดสิบ กว่า แต่ยังไม่ถึงที่ออนุมา <laughs> ยังไม่ถึง เก้าสิบ กิโลเมตร แต่ก็กำลังพยายามอยู่นะครับ ในส่วนของการสกัดกั้น ตอนนี้เราก็โฟกัสมาก เราเน้นมาก โดยเฉพาะตำแหน่ง middle block แล้วก็ middle block นี่เขาจะเหนื่อยมากนะ เพราะว่าการสกัดกั้นมันไม่ง่ายนะ ส่วน ตำแหน่งสองกับตำแหน่งสี่เราก็กำลังพยายามอยู่เพื่อที่จะช่วยช่วย middle block ของเราก็กำลังทำอยู่นะครับ พัฒนาขึ้นแต่ก็ยังไม่ดีมากแต่ก็มองแล้วมี space ของการที่จะพัฒนาเพิ่มขึ้น สิ่งที่ยังจะต้องเพิ่มเติมก็คือ ระหว่างตัวเซตนะครับเพราะว่าตัวเซตของเราตอนนี้ก็ยังใหม่แต่แต่ชื่นชมน้องเนยแล้วก็น้องกาฟิลเนี่ยก็ดีขึ้นดีขึ้นมากนะครับแต่ว่ารอที่จะเล่นกับพี่ๆชุดใหญ่ที่เพิ่งจะกลับมาเช่นพี่แนนพี่เตยพี่ยูฟ่าอย่างเงี้ยครับแต่ก็ ตอนนี้ก็ต้องมีพี่นุกนิกเข้ามาช่วยเสริมเพราะว่าพี่นุกนิกมีประสบการณ์มากนะ การที่มี middle block ที่ดีมันจะช่วยทำให้เซตเตอร์มี confidence มากขึ้นแล้วก็การรุกของเราแผนการรุกแบบผสมและความหลากหลายเนี่ยมันจะดีขึ้นซึ่งตรงนี้ครับช่วงเวลานี้ไปจนถึงไปเกาหลีเนี่ยก็คงจะต้องปรับจูนกันแล้วก็กลับมาจากเกาหลีเราคงจะต้องพัฒนาเรื่องนี้ต่อไปนะครับ โอเคนะครับ
ขณะเดียวกันครับยังมีอัปเดตที่น่าสนใจครับเกี่ยวกับการนับคะแนนวอลเลย์บอลนะครับโดยบอร์ดบริหารของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ เอฟ ไอ วี บี ครับได้เห็นชอบอนุมัติระบบการคิดคะแนนสะสมอันดับโลก World Ranking โดยนับจากนี้ไปนะครับแต่ละทวีปเนี่ยจะสามารถส่งรายการแข่งขันระดับทวีปที่จัดประจำให้ เอฟ ไอ วี บี คิดคำนวณเป็นคะแนนสะสมโลกได้สองรายการต่อปีนะครับ ในขณะที่แต่ละโซน ก็สามารถส่งหนึ่งรายการแข่งขันประจำปีเพื่อให้ เอฟ ไอ วี บี คิดคะแนนสะสมอันดับโลกได้นะครับด้วยเช่นกันโดยการแข่งขันอย่างเป็นทางการดังกล่าวจะต้องมีทีมชาติเข้าร่วมการแข่งขันไม่น้อยกว่าสี่ทีมนะครับต้องขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ปรีชาชาญวิริยานุภาพพงศ์ด้วยนะครับขยายความกันง่ายๆครับก็คือแน่นอนนะครับการแข่งขันระดับโอลิมปิกชิงแชมป์โลก วี เอ็น แอล ชิงแชมป์ทวีปเนี่ยยังคง นับคะแนนนะครับจาก เอฟ ไอ วี บี เหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเป็นการแข่งขันระดับทวีปยกตัวอย่างอย่าง เอ วี ซี นะครับก็จะได้สองรายการต่อปีนะแต่ว่าเป็นโซนนี่น่าสนใจเพราะว่าเท่ากับว่าคิดได้หนึ่งรายการเนี่ยถ้าเป็นโซนในย่านอาเซียนของเราเนี่ยก็จะมี ซี วี League นะครับซึ่ง จะถูกนับคะแนนด้วยเช่นกันแต่เงื่อนไขนะจะต้องมีสี่ชาติเข้าร่วมการแข่งขันขึ้นไปก็ตรงตามคอนเซ็ปต์แบบเป๊ะๆกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าต่อจากนี้เนี่ย ถ้าให้ดูตรงถ้าเป็น ซี วี League เนี่ย โอ้โห แต่ละชาติก็คงจะเน้นทุกเกมแล้วล่ะนะครับไม่ได้แบบลงไปแล้วก็บางเกมเน้นบ้างไม่เน้นบ้างนะครับใครที่เข้าร่วมก็จะรู้ดีว่ามีการคิดคะแนนนั่นเองก็จะเป็นผลดีในย่านอาเซียนด้วยนั่นเองนะครับปิดท้ายกับหนึ่งอัปเดตข้อมูลของ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรากันหน่อยครับผมกำลังพูดถึงเตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับซึ่งก็อยู่ในทีมวอลเลย์บอลชุดออลสตาร์ที่ไทยจะไปเจอกับเกาหลีด้วยเนาะล่าสุดเนี่ยนะครับทางต้นสังกัดที่ญี่ปุ่นอย่าง คาริยะควีนซี่นะครับได้ประกาศนะครับที่ไม่ได้ต่อสัญญากับหัตถยานะครับซึ่ง แน่นอนนะครับตัวของหัตถยาเนี่ยนะอยู่เล่นกับ ทีมอย่าง คาริยะควีนซี่หรือชื่อเดิมอย่างโตโยต้าควีนซี่เนี่ยสี่ปีต่อเนื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและที่สำคัญเองเนี่ย นี่ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองสำหรับตัวของเตยเองนะครับกับอนาคตในการเล่นวอลเลย์บอลอาชีพนะครับก็อย่างที่บอกว่าณปัจจุบันเนี่ยโอ้โห สาวไทยของเรานะครับโดยเฉพาะในชุดใหญ่เนี่ยน่าสนใจกับการขยับเขยื้อนการย้ายทีมเนี่ยโหสามารถกระโดดไปเล่นในหลายๆลีกนะครับถ้าในลีกญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็อาจจะไปเล่นในยุโรปต่ออย่างน้องบีมได้หรือนะครับในลีกอื่นๆทั่วโลกได้เช่นกันนะครับตัวของเตยเองเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเธอจะเลือกไปเล่นณที่ใดทวีปใดนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ